สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับปัจจัยที่มีผลต่ออากาศมื้อนี้ค่ะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดความชื้นมาปกคลุมภาคอีสานตอนล่างของเฮาเฮ็ดให้ภาคอีสานตอนล่างของเฮามีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นค่ะและก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนำค่ะ ค่ะจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะสิเห็นว่าบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีเมฆเกิดขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็น แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ อยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะต่อมาเรามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมค่ะ ค่ะช่วงแรกช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาสิมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นค่ะแล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่สองช่วงวันที่สองถึงสามพฤษภาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมแรงค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ร้อนนะคะแล้วระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนำเด้อค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน